เอาละครับ วันนี้สวัสดี ผู้เล่นอินเฟสทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมายิงบอส เมืองใหม่ เมืองเคลิวูดโชว์นะครับ ไม่ได้ โชว์ว่าเก่งยิงเก่งนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า คลิปต่อจากคลิปแรกนะครับ คลิปแรกผมยิงบอส ด้วยปืน QBZ สายฟ้าแม็กเดียว ด้วย C Max แม็กเดียวนะครับ แล้วลองมาดูยิงบอสเมืองใหม่กันนะครับ ผมเอา C Max มา 11 C Max นะครับ ดูกันว่าจะเสียไปกี่แม็ก รอแป๊บครับ รอแป๊บนะครับบอสกำลังวิ่งมา มาแล้วครับ เราจะดึงมาให้ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อการ เอานะครับ จะเริ่มยิงกันเลยนะ2แม็กแล้วนะครับ แม็กนี้แม็กที่3แม็กที่อันนี้แม็กที่5นะครับ แม็กที่6แม็กที่7นะครับ เอาเป็นว่า อยู่ที่ประมาณ7แม็กนะครับ7แม็ก6แม็ก เกือบ7แม็กนะครับถือว่า7แม็กแล้วกัน แล้วขอบคุณครับที่รับชมคลิป จากไปก่อนนะครับขอบคุณครับ